พี่น้องครับนะฮะวันนี้แฮตทริกอินเตอร์เน็ตเวิร์กมาติดตามผลการใช้เรือกอและนะครับ จากผู้ใช้จริงนะครับ ชื่อว่าบางขาวอยู่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะครับ มาฟังผลการใช้จริงจากคนใช้จริงนะครับขอเรียนเชิญบางขาวครับผม
ครับ สวัสดีครับ เมื่อวันก่อนนะครับ คืออาจารย์ณราวุฒิ
ครับ
ครับ
ได้มาดูแล้ว แล้วก็ไม่มีลูกนะครับวันก่อนครับ
ไม่มีลูกดูนี่ขึ้นมาเต็มเลย
ไม่มีลูก
ไม่มีลูกครับ
ตรงนี้ก็เหมือนกันครับเข้ามาใกล้ๆเข้ามาใกล้ๆ
หลังจากที่ใช้ แฮตทริกตราเรือกอแรกนะครับ ประมาณ10 กว่าวัน
10 กว่าวัน
นี่ครับ เหมือนที่เห็นครับ
นี่ครับมีทุกกิ่งเลยนะ
โอ้โหมหัศจรรย์ครับพี่น้องครับนี่เรื่องจริงนะฮะนี่กำลังนะฮะดอกออกเต็มหมดเลย
นี่ โอ้มันแตกทุกกิ่งเลยครับ
นะครับ ใส่เฉพาะเม็ดใช่ไหมครับบัง
นี่
ครับ
เม็ดเรือกอและนะโอ้ท่าน
ครับผม
สุดยอดเลย
ตรงนี้ด้วยอันนี้
นะ ดีมากเลย
นี่สุก
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย
แล้วดู
โอเคครับนี่ลูกสุกแล้วนะครับ แน่นอนทีเดียวครับพี่น้องครับนี่คือปรากฏการณ์ที่เราพบเห็นจากประสิทธิภาพของเรือกอและของเรานะครับ
นี่ครับ
เป็น นะครับ สารเสริมประสิทธิภาพชนิดเม็ดเข้มข้นนะครับบางขาวยอมรับไหมฮะได้ไหม ผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านนะ
ครับผ่านครับ
โอเค สามารถช่วยพี่น้องเกษตรกรได้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นใบหยิกตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะฮะอันนี้คือลักษณะของไวรัสนะครับนะหลังจากนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีสำคัญที่ว่าลูกจะดกมากตรงนี้นะครับโอเคครับพี่น้องครับมีอะไรสอบถามบางขาวได้นะครับ ติดต่อเบอร์โทรครับผม
092
092
842
842
9076
9076 ที่อำเภอ
จะนะ
จะนะนะครับที่นี่ที่ไหนฮะ
ตำบลสะกอมหมู่8
โอเคใครสนใจจะทดลองใช้ก่อและของเรานะครับ ติดต่อบางขาวได้ 24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ
ครับผม
สวัสดีครับ